สวัสดีครับ มาพบมาพ้อนะครับ ช่องเลาะป่า Channel เนาะครับเนาะ ครับ กับผมครับ ชัยกมล คนเลาะป่าครับ มื้อนี้ครับ แนะนำสำหรับคนที่ชื่นชอบในการต่อนกเขา หรือว่าชอบเลี้ยงนกเขาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็มีสาระดีๆ ครับ ให้พี่ให้น้อง หรือว่าให้พี่เซียนใหม่ครับ เซียนใหม่ครับ หรือว่าผู้ใดบ่ทันรู้จักเนาะครับเนาะ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ ดีๆ ครับ สำหรับไม้ส้าวต่อนกเขาครับ ที่เราได้ซื้อมาครับ เฮ็ดจั่งใดครับ ให้มันทน ให้มันได้ใช้งานได้โดนครับ บ่ให้มันฉีก บ่ให้มันแตกเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาบอกครับในคลิปนี้ครับ ครับ เอาครับ สำหรับเราได้ส้าวมานี่ครับ สเปคเขานี่ครับ 10 เมตรครับ 10 เมตรเนาะครับเนาะ แล้วก็เอามาถอดออกเลยครับ ถอดออก ถอดออก เมตรที่ 9 เมตรที่ 10 นี่ครับ เราถอดเก็บไว้ครับ เราบ่ต้องใช้ เพราะว่ามันอ่อนมันน้อยครับ รับน้ำหนักพะเนียดเราบ่ได้ครับ เราก็ถอดเก็บไว้ครับ เราสิมาใส่ท่อนที่ เราใส่ท่อน ใส่ 8 เมตรครับ บ่แม่นท่อน 8 เมตร ท่อนที่ 8 นี่ครับ ท่อนที่ 8 มันน้อยเนาะ โทษครับ มันน้อย บางคนอาจสิเสริมเหล็ก เสริมเหล็กเข้าไปทางในนี่ครับ ครับ เสริมเหล็ก หรือว่าเอาไม้ก็ได้ครับ ไม้ครับ เอาไม้เสริมเข้าไปครับ เพื่อสิให้มันแข็งเนาะครับเนาะ เวลาเรายื่นไปสูงๆ นี่ครับ คันเราบ่เสริมนี่ครับ อาจสิอ่อนก็ได้ คันพะเนียดเราหนักๆ เนี่ย อาจสิเฮ็ดให้หักครับ อันนี้ครับ คือการเสริมไม้เนาะครับเนาะ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่เราซื้อมาครับ มันจะเป็นไอ้สแตนเลสนี่ครับ เหลื่อมๆ นี่ครับ ที่มันครอบไฟเบอร์อยู่นะครับ เราเฮ็ดจั่งใดสิให้บ่ให้มันหลุดเนาะครับเนาะ เราก็ต้องใส่กาวครับ ครับ นี่ครับ ผมมาแนะนำครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เราก็ซื้อกาวฮ้อนมาครับ หยอดเลยครับ หยอดเข้าไปครับ หยอดครับ หยอดเพราะหยังเนาะครับ หยอดเพราะให้มันแน่นครับ ตัวนี้ครับ ใช้งานไปกะบ่โดนเนาะครับ สำหรับคนที่ออกต่อดูเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคนที่ออกต่อดูนี่ครับ มันสิถืกตากแดดตากหยังแหน่ มันก็สิ ผุสิพังไปเนาะครับ เนี่ย อันนี้สิหลุดครับ เวลาเรายื่นลงไปนี่ครับ อันนี้สิหลุดออกครับ เราก็ใส่กาวเนี่ยครับ หยอดไว้เลยครับ หยอดไปเลยครับ ครับ ครับ หยอดไปครับ หยอดไปเพื่อไม่ให้เขาหลุดออก คันหลุดออกแล้วครับ ตัวนี้ไฟเบอร์มันนี่ครับ ยื่นไปสูงๆ นะครับ อาจสิฉีกครับ ฉีกเฮ็ดให้มันแตกมันหักครับ มันก็อาจสิใช้งานบ่ได้โดนเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ผมมาแนะนำสำหรับเซียนใหม่ครับ ที่ได้ซื้ออุปกรณ์ต่อนกมาครับ ก็เราก็หยอดไปทุกอันครับ อันนี้ผมเอามาใหม่ครับ ผมก็หยอดไปคือกันครับ หยอดไปครับ หยอดไปเบิดเลยครับ
อาบน้ำ 3 ทุ่ม
หยอดไปครับ เฮาเฮ็ดไปเทื่อหนึ่งแล้วครับ เฮาก็อีกโดนครับ เฮาบ่ได้ซื้อใหม่ครับ ครับ หยอดไปเลย หยอดไปครับ ก็หยอดไว้ทุกอันครับ หยอดไว้ทุกอันแล้วครับ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดนะครับ พรางสีมันครับ บางคนก็อาจสิ มันเป็นสีฟ้า เฮาก็อาจสิใส่เทปพันสายไฟเนาะครับเนาะ ครับ เทปพันสายไฟครับ มาพัน พัน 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 รอบ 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 รอบไว้ หรือว่าบางคนอาจสิพ่นสีก็ได้ครับ อยากง่ายก็พ่นสีแล้วครับ ง่าย ง่ายดีครับ บ่ได้ยุ่งยาก บ่ได้มาอันนี้ครับ ยกขึ้นมาพ่น พ่น พ่น พ่นเอาเลยครับ ครับ ครับ อันใดที่ผมบอกมาเนาะครับเนาะ ที่มันมีประโยชน์ หรือว่า ที่มันเป็นความรู้ที่มันใช้แล้วมันดีครับ ก็ให้เก็บไว้ใช้ครับ อันไหนที่มันบ่ดีเนาะครับเนาะ ใช้แล้วเฮ็ดแล้วมันบ่ดีครับ ก็ถิ่มมันไปครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ช่องคนเลาะป่าครับ ก็มีสาระดีครับ มาแนะนำเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ กล่าวคำว่าก็สวัสดีครับ